สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋าช่องยายเพ็ญพาสวยมาอีกแล้วค่ะพูดภาษาโคราชบ้านเองค่ะพี่น้องเห็นไหมวันนี้ปากสีแดงแดงแป๊ดเลยพี่น้องเพราะอะไรฮาโลวีน เพราะอะไรวันนี้ก็จะทำพี่น้องพาพี่น้องมาทำแบบว่าจะได้แต่งหน้าฮาโลวีนติดดีนะคะพี่น้องจ๋าเสร็จแล้วอะไรมันชุ่มชื้นแล้วมันชุ่มฉ่ำแล้วก็ glow ใสแล้วก็ ลดชะลอริ้วรอยดาไม่ให้เทานะพี่น้องไอเส้นตรงนี้ก็จะเบาลงดานะคะแต่ต้องทำเป็นประจำนะคะก็คือสูตรนี้ก็คือ หน้าชุ่มแล้วก็แต่งหน้าติดทนนานดามี3อย่างด้วยพี่น้องเอาแบบง่ายๆแบบบ้านๆนะคะแล้วก็ชุ่มทั้งคืนดาพี่น้องแต่งหน้าติดดีๆเห็นไหม เดี๋ยวเพียงแค่ทาตัวนี้แล้วก็ปิ้งปิ้งไอตัวใสๆที่เองนะคะ พี่น้องจ๋าอันดับแรกก็คือน้ำมันวิตามินอี พี่น้องเอ้ยต้องใช้เด้อครีมทุกอย่างนะพี่น้องสังเกตว่าพอมันทำให้ผิวกระจ่างใสแล้วก็ทำ วิตามินอีคุณสมบัติของเขาก็คือเป็นเนื้อไอ้น้ำมันที่เข้มข้น แล้วก็ทำให้ผิวชุ่มคืนความชุ่มชื้นให้แก่ผิวเองนะผิวแตกผิวแห้งผิว ผสมผิวอะไรได้หมดค่ะพี่น้องจ๋า สุดยอดของน้ำมันวิตามินอีนวดเฉยๆยังได้เลยพี่น้องที่จะเป็นพานนวดตามตอนนั้นเพราะมันชุ่มชื้นให้แก่ผิวเองแล้วก็บรรเทาระคายเคืองของผิวเองดา แล้วก็ ทำให้ผิวหนาชุ่มฉ่ำ ถ้าใช้อย่างเดียวแต่เองเอามาใช้ก็ ครีมที่จะผสมนะคะตัวนี้ก็คือใช้1ช้อนชานะคะพี่น้องจ๋า1ช้อนชาเดี๋ยววันนี้มี3อย่างพี่น้อง ไม่ต้องเอาหลายเพราะว่า นี่นะคะ1ช้อนชาเดี๋ยวเพราะมันเข้มข้นพี่น้อง แล้วก็อีกอย่างไม่หนืดไม่เหนียวมากพอดี นะคะ วันนี้จะเป็นเสือเองเพราะว่าจะฮาโลวีนจากนิดหนึ่ง อันที่สองพี่น้องจ๋าวาสลีนค่ะวาสลีนก็คือสรรพคุณของเขาก็คือรับผิวให้นุ่มนวลชุ่มชื้นนะคะพี่น้องจ๋าจะใช้ตัวนี้หรือจะใช้ของยี่ห้ออะไรก็ได้หมดแต่ตัวนี้ของยายเพ็ญมดเนาะอันนี้ ยายเพ็ญขอใช้เป็นตัวนี้แล้วกันนะคะตัวไหนก็ได้เด้อค่ะคำว่าวาสลีนพี่น้องมันได้หมด วาสลีนก็คือ1ช้อนชาคือกันค่ะนี่เด้อ1ช้อนชาพี่น้อง เองค่อยมาเติมทีหลังถ้าใครอยากแบบคนมากเองลองก่อนพี่น้องเพราะบางคนเขาก็ไม่ถูกกับวาสลีนแต่น้อยคนเนาะที่จะไม่ถูกนะคะอะไรก็ช่างเดี๋ยวเพ็ญจะให้ลองก่อนตัวที่3พี่น้องจ๋ากับนางเอกของเองอยู่นี่แหละเห็นไหมนางเอกของเอง นางเอกหมดแหละค่ะพี่น้อง ครีมนีเวียเองนี่แหละ นีเวียกับปุ๊กสีน้ำเงินพี่น้องจ๋าจะแบบรุ่นเก่ารุ่นใหม่ได้หมดพี่น้องครีมนีเวียก็เป็นมอยเจอไรเซอร์เข้มข้นเนาะ แล้วก็เองก็เอามา1ช้อนชาพี่น้องจ๋าเฉพาะครีมนีเวียมันก็สุดยอดอยู่แล้วที่นี่เองเอา ครีมนีเวียเนี่ย1ช้อนชาเหมือนกันด้วยค่ะครีมนีเวียพี่น้องก็รู้อยู่ชุ่มชื้น สัมผัสอะไรลดจุดสัมผัสแห้งกร้านของผิวพี่น้องอุ้ยทาไปชุ่มๆหนาติดแล้วก็ใสเหน่งดาใสเจ้าพี่น้อง นะคะอย่าเพียงขออนุญาตด้วยค่ะเนี่ยนี่ใส่ไปอันนี้ก็1ช้อนชาด้วยพี่น้องนี่1ช้อนชานะคะ วันนี้ยายเพ็ญใช้ช้อนเด้อยายเพ็ญไม่ได้ใช้เครื่องปั่นนะคะ ช้อนตีเอา เพราะว่ามันจะได้เร็วนิดหนึ่งพี่น้อง นะคะเดี๋ยวค่ะแป๊บนึงเจ๊อีติดไต มันเบาเด้อพี่น้องเพราะว่าท่านี่ไปนะพี่น้องหนาชุ่มๆคนให้เข้ากัน เดี๋ยวนะคะ แต่สูตรยายเพ็ญเหมือนเดิมค่ะเดี๋ยวนะคะพี่น้องนั่นนิดหนึ่ง มันหนืดดีพี่น้องเพราะว่าหนึ่งมันไม่ค่อย เหนียวมากนะพี่น้องจ๋า ใช้เวลานั่นนิดหนึ่งนะคะใช้เวลาคนให้เข้ากันนิดหนึ่ง พูดง่ายๆอย่างละหนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วกันพี่น้องจ๋า แล้วก็เนื้อครีมออกมาดีดีข้นสวยดาเอ้ยยายเพ็ญแจ้งสางวางสวย นี่นะคะเดี๋ยวจะให้ดู เนื้อครีมงามนั่นแหละพี่น้องเพราะมันผล3อย่างนี่นะเนื้อครีมมันจะงามมาก ขาวสวยเหมือนเนื้อครีมราคาแพงนะคะ สูตร111พอดีนะคะพี่น้องจ๋า แล้วถ้าเกิดใครอยากทำหลายก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันจะเก็บได้ประมาณ 1-2 อาทิตย์นะคะพี่น้องมันไม่เสีย ไม่เสียเลยแต่ถ้าจกเด้อพี่น้องถ้าจกมือไม่สะอาดก็อย่าว่ายายเพ็ญเด้อ นะคะพี่น้องดูเนื้อครีมแบบ ปิ้งเลย เห็นไหมคะ พี่น้องจ๋าทาเด้อสูตรยายเพ็ญก็คือ111นี่นะคะพี่น้องจ๋าก็คือเหมือนเดิมโปะ3สูตรยายเพ็ญก็คือ3ครั้งนวดไปพี่น้องนวดจนแห้งครั้งแรกครั้งที่2ก็นวดอีกให้มันแห้งพี่น้อง นวดครั้งที่3จนมันแห้ง พี่น้องชุ่ม แล้วก็นาใสปิ้งเลย เห็นไหมคะแล้วก็ทาปากแดงเล็กๆสีแดงวันนี้นะคะพี่น้องจ๋าแต่มันชุ่มจริงๆพี่น้องดูว่านี่ สวยด้วย สูตร111นะคะเท่ากันหมดเลย3อย่าง พี่น้องยายเพ็ญจะทาให้ดูเลย แต่ยายเพ็ญนี่ยายเพ็ญทาให้ดูยายเพ็ญทาอันนี้ยายเพ็ญทาปิ้งปิ้งแล้วเนาะยายเพ็ญขออนุญาตทากับมือเด้อเนี่ยพี่น้อง ขาวก่อนแป๊บหนึ่ง เสร็จแล้วก็จักพักหนึ่งพี่น้องก็นวดเลย ก็ใช้เวลานิดหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋า นี่สักพักหนึ่งไป พี่น้องอย่าไปทาเด้อปาดปาดปาดที่ยายเพ็ญบอกนะอย่าไปปาดปาดมัน เอาแบบว่านวดไปนวดไปพี่น้องเราคิ้วอย่าลืมเด้อขนคิ้วก็จะอ่อนได้ดิ เองทำไปเรื่อยๆพี่น้องขนคิ้วก็จะอ่อนได้ ทำให้เองขนคิ้วขึ้นมาดาแล้วก็ขนคิ้วอ่อนดาแล้วแถมตรงนี้พี่น้องก็คิ้วดกคิ้วกระโดงคิ้วกกทำให้ตาไม่เศร้าไม่ซึมนะพี่น้อง เองก็นวดไปสามเสมอด้วยค่ะ ช้อนหนึ่งนี่นะทาข้างเดียวนะคะอย่าเป็นไม่ได้ทา ทาแบบนิดหนึ่งเด้อไม่ได้เอาปาดปาดแต่ทางหน้าทามันจนพี่น้องนวดเข้าไปนวดไปจนนั่นน่ะมันไม่ชุ่มให้มันรู้ไปพี่น้องจ๋าแล้วก็ทาไปเรื่อยๆหน้ามันก็จะชุ่มเองเองจะพูดในความขาวความดำเนาะยายพินก็เขียวมาคือกันยายพินไปเที่ยวมาแต่อาจจะยายพินก็ใช้ไอ้ระบบไอ้เขาเรียกอะไรนะกล้องปรับแสงปรับสีนิดหนึ่งเนาะจริงๆยายพินก็ไม่ได้ขาวจั๊วแต่เองเอาความชุ่มฉ่ำพี่น้องจ๋าพอชุ่มฉ่ำเองหน้าชุ่มฉ่ำปุ๊บทาแป้งอะไรก็ติดหมดพี่น้องแล้วก็ยิ้มได้หมดวันมีความสุขพี่น้องพอเองทาอะไรมันก็รู้จะติดไปหมดนะแล้วมันก็จะเบา กะฝ้าอะไรก็มันก็เบาไปดาริ้วรอยก็เบาไปดาแต่ให้หมดมันเป็นไปไม่ได้พี่น้อง50กว่าแล้ว ได้แค่นี้ก็ดีใจเนาะ พี่น้องจ๋านี่ก็คือสูตรง่ายๆนะคะก็คือยายเพ็ญสรุปให้ฟังนะคะก็คือน้ำมันวิตามินอี1ช้อนชา วาสลีน1ช้อนชา แล้วก็ครีมนีเวีย1ช้อนชาพี่น้องคนให้เข้ากัน นวด3ปุ3ครั้งนวดไป5นาที นวดอีกนวดจนแห้ง เสร็จแล้วก็ใครจะแต่งหน้าสไตล์ใครสไตล์มันได้หมดพี่น้องจ๋าเสร็จแล้วก็พี่น้องก็ดูเอาว่าถ้าใครอยากทำมากทำน้อยก็ เขาเรียกเพิ่มตามส่วนนี่เพิ่มตามส่วนเอาลองก่อนพี่น้องลองก่อนเสร็จแล้วถ้ามันชุ่มจริงถ้ามันได้ก็ผล เกี่ยวกับหน้าเองจริงผลลัพธ์เองแล้วพี่น้องก็ทำเพิ่มไป นะคะพี่น้องจ๋าอันนี้ก็คือสูตรง่ายๆอีกสูตรหนึ่งนะคะแต่งหน้าติดทนนานแล้วก็ทา ฮาโลวีนก็แต่งหน้าติดดาวพี่น้อง ฮาโลวีนนะคะสุขสันต์วันฮาโลวีนนะคะพี่น้องจ๋านะคะพี่น้องจ๋าก็คือผลลัพธ์ที่ได้ก็คือขึ้นอยู่กับผิวพรรณคน แต่สูตรนี่ได้เหมาะเลยได้หมดเลยผิวผสมผิวแห้งผิวมันได้หมดค่ะใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนนะคะพี่น้องจ๋ากลางคืนนี่ก็ทาเซรั่มเสร็จแล้วก็ใช้ตัวนี้ก็มวนไว้ทั้งคืนตื่นเช้ามาหน้าชุ่มฉ่ำกลางวันก็คือการเซรั่มเสร็จแล้วก็ใช้ครีมตัวนี้เสร็จแล้วก็ครีมกันแดดใครแต่งหน้าสไตล์ใครสไตล์มันชอบใครชอบมันนะคะชอบใครชอบมัน แต่ที่แน่ๆความชุ่มฉ่ำได้สูตรยายเพ็ญนะคะ3รอบอย่าลืมนะคะโป๊ะ3นะคะขอให้มีวันเวลาที่ดีนะคะ เนื่องในวันฮาโลวีนก็ขอทุกคนมีความสุขสนุกสนาน นะคะแล้วก็ขอให้สวยวันสวยคืนค่ะพูดผิดพูดถูกขอโทษขออภัยเคารพสิทธิ์ใครแพ้หรือมีผื่นคันก็ไม่ต้องใช้นะคะ พี่น้องจ๋าอย่าลืมนะคะนวดจนแห้งนะคะงั้นนะคะงั้นก็แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะขอบคุณที่มาติดตามยายเพ็ญอีกจ๊ะเอ๋